สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่องมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคนรักพระสมเด็จเนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ อี พี พิเศษครั้งที่ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ บูชาองค์ละ ห้าร้อย บาท ส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งนะครับ เมื่อกี้ไลฟ์ไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ลืมกดว่าให้เริ่มวิดีโอนะครับ ลืมกดนะครับ โอ้โห พูดไปตั้งนานนะครับ สุดท้ายลืมกดถ่ายนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่นะครับนะ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะนี่นี่เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่นะครับนี่ครับสวยๆเลยครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับพี่ๆครับอ่าเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่ดูครับอ่านี่เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับเนี่ยนี่ครับเก่าๆเลยครับพี่ครับนี่นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยครับ เบอร์หนึ่งนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเบอร์สองนะครับนี่ครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่เก่าๆเลยครับนี่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ดูครับนี่ครับ ฐานคมชัดเจนนะครับนี่นะครับลักทองเก่าๆเลยนะครับ พี่ๆครับนี่ครับ เบอร์สองนะครับด้านหลังนี่เขาสวยๆเลยครับ มีคราบปลาลักเก่าๆนะครับนี่ครับ เบอร์สองนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมาเบอร์สามนะครับนี่ครับ เบอร์สามนะครับ เก่าๆเลยนะครับนี่นะครับนี่ครับ เบอร์สามนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับเก่าๆเลยครับพี่นี่ครับ ดูครับ เบอร์สามสวยครับ ตรงนี้ครับ เนื้อแก่ปูนเปลือกหอยครับ ด้านหลังนี่เป็นหลังสังขยานะครับ หลังเป็นหลุมๆแบบนี้เขาเรียกหลังสังขยานะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์สี่ครับพี่ นี่ครับ เบอร์สี่ตรงนี้นะครับ สวยงามครับ เก่ากึกครับพี่ แก่น้ำมันตังอิ้วด้วยครับ นี่ครับ สวยๆครับ ดูเนื้อดูมวลสารครับนี่ครับ เก่าๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ เบอร์ที่สี่นะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับดูครับพิจารณาช้าๆนะครับพี่นะค่อยๆดูนะครับ สนใจเบอร์รายการไหนเบอร์ที่เท่าไหร่นะครับจดไว้เลยนะครับแล้วก็โทรมานะครับ อ่านะครับบางรายการอาจจะจดเผื่อมาด้วยนะครับเผื่อองค์ที่ท่านชอบอาจจะปิดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับนะ อ่าก็จดเผื่อมาสักเลขสองเลขนะครับพี่นะครับสวยๆแบบนี้ครับ นะครับเอาไปห้าร้อยบาทครับพี่นะครับต่อมาเบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าเนี่ยเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับพี่นะเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ มีหน้ามีตานะครับนี่สวยๆนะครับเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นี่เนื้อเก่าแก่งถึงยุคเลยครับพี่ครับดูครับ นี่สวยเก่าๆเนื้อเนี่ยแตกลายงาแบบนี้เลยครับพี่ โอ้โหสวยจริงๆเลยครับพี่ตรงนี้ครับ เนื้อสวยๆเลยครับพี่ครับ นี่ครับดูครับโอ้โหเก่าเลยครับดูมวลสารครับนี่ นี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาเบอร์หกนะครับเบอร์หก นี่ครับเก่าๆเลยครับ นี่สวยๆเลยนะครับ นี่ครับเบอร์หกนะครับตรงนี้ครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับเบอร์หกเนี่ยครับ ดูมวลสารด้านหลังครับนี่โอ้โหเต็มเลยครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดครับ นี่ครับเบอร์เจ็ดเป็น อ่าแม่ชีบุญเรือนครับพี่นะสวยมากครับ นี่เป็นแม่ชีบุญเรือนโต่งบุญเติมนะครับปีสองสี่เก้าเก้านะครับเนื้อผงนะครับ สวยมากครับองค์นี้ครับสวยมากครับ นี่ครับเป็นแม่ชีบุญเรือนนะครับ เขาเรียกว่าพุทโธนะครับพระพุทโธนะครับนี่นะครับเบอร์เจ็ดครับห้าร้อยต่อมาเบอร์แปดครับพี่เบอร์แปดครับตรงนี้ครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับดูครับ นี่ครับเบอร์แปดนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับเนี่ย นี่ครับเก่าๆสวยๆนะครับมวลสารดูนะครับพี่ นี่ครับเบอร์แปดนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับต่อมาเบอร์เก้านะครับ นี่เบอร์เก้านะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยครับพี่ เก่ากึกเลยครับพี่นะเบอร์เก้านะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับเบอร์เก้านะครับตรงนี้ นี่ครับดูครับ นี่เบอร์เก้านะครับ ต่อมาเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบ นี่ครับ เบอร์สิบองค์นี้นะครับ นี่ ดูมวลสารนะครับเนี่ยโอ้โหดูครับเนี่ยมวลสารซุ้มกอนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าดินกำแพงเพชรนะครับเนี่ยดินวิเศษกำแพงเพชรนะครับ สวยๆเลยครับเนี่ย นี่ครับโอ้โหสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ดูครับ นี่เบอร์สิบนะครับ ต่อมาเบอร์สิบเอ็ดนะครับ เบอร์สิบเอ็ดนี่ครับ เลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างสวยเลยครับพี่ครับ ไม่ลอกไม่ดำครับจำนำไม่ได้ครับ แต่สวยครับพี่นะแต่สวยนะครับเหมือนทองเลยครับ ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ครับ สวยมากครับองค์นี้เนื้อเก่าถึงยุคครับพี่ นะเนื้อเก่าถึงยุคเลยครับนี่เก่าๆเลยครับ ดูเนื้อเนี่ยตกผนึกเลยครับเนี่ยตามซุ้มนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับองค์นี้ครับ นี่ดูมวลสารครับเนี่ยโอ้โหสวยๆเลยครับพี่ นี่ครับ ต่อมาเบอร์สิบสองนะครับ นี่ครับองค์นี้เบอร์สิบสองนะครับ นี่ครับเก่าเลยครับพี่ดูครับเนี่ย นี่ครับหมายเลขสิบสองนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับ ต่อมาหมายเลขสิบสามนะครับพี่ นี่ครับหมายเลขสิบสามตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหมายเลขสิบสามนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับดูครับ นี่ครับหมายเลขสิบสามนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบสี่นะครับ นี่ครับองค์นี้ครับ เก่ากึกครับพี่ นี่ครับเนื้อเป็นน้ำตาลปี๊บเลยครับเนี่ยเก่ามากครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ เบอร์ที่สิบสี่นะครับองค์นี้หมายเลขสิบสี่นะครับ นี่ครับหมายเลขสิบสี่นะครับ ต่อมาครับเนี่ยดูด้านหลังครับ นี่ครับโอ้โหดูด้านหลังครับพี่ อย่างสวยเลยครับพี่นะดูครับนี่เบอร์ที่สิบสี่นะครับสวยมากครับ นี่ครับเบอร์ที่สิบห้านะครับองค์นี้เบอร์ที่สิบห้านะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่ดูครับ นะครับใครสนใจแคปหน้าจอทักไลน์ได้เลยนะครับพี่นะ แคปหน้าจอทักไลน์ได้เลยนะครับใครสนใจนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ รีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยครับพี่นะครับ เบอร์ ที่สิบห้านะครับองค์นี้ครับ ต่อมาเบอร์ที่สิบหกนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับรีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับ ของสวยๆแบบนี้ครับอย่ารอช้าครับพี่ครับดูครับ องค์นี้เบอร์ที่สิบหกนะครับพี่นะครับเบอร์ที่สิบหกนะครับ นี่เก่าๆสวยๆแตกลายงาเก่าๆเนื้อถึงยุคนะครับแก่ปูนเปลือกหอยแบบนี้เลยครับพี่ครับ นี่ครับใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ นะครับทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับสวยๆแบบนี้ครับ ต่อมาเบอร์ที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นสมเด็จวัดกัลยาณิมิตรนะครับนี่เก่าๆเลยครับพี่ ดูครับนี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับเนี่ย นะครับเป็นลักแดงนะครับตรงนี้นะลักแดงนะครับเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับพระเนี่ยสร้างอยู่ในยุคของรัชกาลที่สามนะครับเป็นยุคต้นนะครับพี่ นะสมเด็จกุวัดกัลยาณิมิตรนะครับ นี่ครับ นี่ครับในหลวงรัชกาลที่สามนะครับท่านประธานนามว่าวัดกัลยาณิมิตรนะครับ นี่สวยมากตรงนี้ครับเบอร์ที่สิบเจ็ดครับต่อมาเบอร์ที่สิบแปดครับพี่ นี่ครับพิมพ์ เจ ดี ครับพี่ตรงนี้ครับพิมพ์ เจ ดี ครับ นี่ครับองค์นี้ครับโอ้โหอย่างสวยเลยครับพี่นะครับ เนื้อแก่เม็ดข้าวสุกนะครับผสมมวลสารเขาเรียกว่าหน่อเนื้อวัดระฆังนะครับ นี่เขาเรียกว่าหน่อเนื้อของวัดระฆังเลยนะครับพี่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหน่อเนื้อวัดระฆังเลยครับนี่ โอ้โหเก่าๆเลยครับพี่ครับ นี่มวลสารครับนี่เก่าๆเลยครับ หนึ่งพัน บาทนะครับเบอร์นี้นะครับสิบแปดนะครับต่อมาเบอร์ที่สิบเก้าเป็นพิมพ์ เจ ดี โยนะครับ นี่เบอร์ที่สิบเก้าเป็นพิมพ์ เจ ดี โยนะครับ โอ้โหไปดูครับนี่ยังเก่ายังสวยเลยครับพี่นะครับ นี่ยังเก่ายังสวยเลยครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี โยนะครับพี่ครับนี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเก่าสวยๆเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยครับพี่ครับนี่ครับเบอร์ที่สิบเก้านะครับ ต่อมาเบอร์ที่ยี่สิบนะครับนี่เบอร์ที่ยี่สิบนะครับ เป็นวัดเกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยครับพี่ครับ นี่ครับ เบอร์ที่ยี่สิบนะครับองค์นี้ครับเก่าๆเลยครับ นี่ครับ ดูเนื้อครับโอ้โหยังเก่าเลยครับพี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาเบอร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ครับเบอร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สวยมากครับหลังกาบหมากเลยครับเนื้อแกร่ปูนเปลือกหอยครับพี่ นะฮะเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยครับเนี่ยเก่าๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ครับ นี่นะครับเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับเบอร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาเบอร์ที่ยี่สิบสองนะครับนี่ครับ เบอร์ยี่สิบสองเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ ยุคต้นนะครับฐานแซมยุคต้นนะครับพี่องค์นี้เป็นพระสมเด็จเนื้อยุคต้นนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับโอ้โหดูมวลสารนะครับเนี่ย นี่เป็นมวลสารวัดระฆังยุคต้นนะครับพี่ นี่พิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ พิมพ์ฐานแซมนี่ครับเขาเรียกว่าพิมพ์ที่นะครับคล้องแล้วนะครับจะช่วยในเรื่องของ ซ่อมแซมชีวิตนะครับที่อาจจะผิดหวังหรือยังไงเนี่ยครับนะ เนี่ยซ่อมแซมการงานการเงินนะครับ ซ่อมแซมเรื่องความรักนะครับสิ่งที่หายไปนะครับ เนี่ยก็สามารถคล้องพิมพ์ฐานแซมนี้ได้นะครับพี่นะครับนะ ต่อมาเบอร์ที่ยี่สิบสามนะครับองค์นี้ครับนี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่สวยๆเลยครับพี่ๆครับดูครับเนื้อออกเขียวก้านมะลินะครับ นี่เขียวสวยๆเขียวก้านมะลินะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับ นี่เก่าๆครับเบอร์ยี่สิบสามนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับเก่าๆเลยพี่ครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบสามนะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบสี่นะครับนี่เบอร์ยี่สิบสี่นะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบสี่ครับองค์นี้ครับ ปวดขาแล้วผมอะ แต่ต้องไปฉีดยากันมั้งเนี่ยปวดขากันนะครับเนี่ย นี่เบอร์ยี่สิบสี่ครับพี่เนี่ย นี่ครับสวยๆเก่าๆแตกลายงามแบบนี้เลยครับพี่ นี่ครับ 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 นี่เบอร์ยี่สิบสี่ครับนี่ดูมวลสารครับนี่โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่ นี่ครับเบอร์ยี่สิบสี่นะครับต่อมาเบอร์ยี่สิบห้าครับพี่นี่เบอร์ยี่สิบห้า เป็นวัดเกตชัยโยครับพี่พิมพ์หกชั้นครับอก อก อกตลอดครับพี่ครับหกชั้นอกตลอดนะครับ เอ้ยอกตันนะครับ พิมพ์หกชั้นอกตันนะครับพี่นะครับ โอ้เนื้ออย่างสวยเลยพี่ๆครับเนี่ย นะพี่ๆท่านใดสนใจพระสมเด็จเนื้อเก่าถึงยุคนะครับอยากบูชาพระสมเด็จ นะเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ โทรได้เลยนะครับพี่นะโทรเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องรอดูจนคลิปจบนะครับ อ่าไม่ต้องรอดูจนจบนะครับพี่นะสนใจรีบโทรมาจองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว ท้ายคลิปโทรอีกทีนึงนะครับ อ่ารอปิดยอดทีเดียวก็ได้นะครับนะต่อมาเบอร์ยี่สิบหกนะครับตรงนี้ครับ นี่เบอร์ยี่สิบหกนะครับโทรมาจองไว้ก่อนนะครับ นะถ้าเราดูจนจบเนี่ยครับเราก็จะพลาดโอกาสของดีๆตอนที่เราดูยังมี เรายังที่เรายังทันอยู่นะครับนะถ้าเราโทรที่หลังเขาเนี่ยเราก็จะไม่ทันนะครับ ถ้าดูอยู่รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับ นะครับเผื่อยังทันนะครับพี่นะ ถ้าเกิดไปรอดูจนคลิปจบนะครับคนอื่นเขาโทรไปแล้วนะครับ นะครับ อย่างว่านะครับพระก็บางองค์ก็พระเลือกเจ้าของจริงๆนะครับ นี่ครับ พระทุกองค์มีเจ้าของนะครับพี่นะครับ อ่าองค์นี้ครับองค์ที่ยี่สิบหกครับต่อมาองค์ที่ยี่สิบเจ็ดครับพี่ นี่ครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดครับ สวยๆเลยครับเนื้อเนี่ยครับ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับองค์นี้ครับเนื้อเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับพี่องค์นี้นะ นี่ครับ นะครับแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับเนี่ยเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับเบอร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับต่อมาเบอร์ที่ยี่สิบแปดนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนูนะครับพี่นี่ พิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนูนะครับเนื้อแกร่งเก่ามากครับ นี่ครับเนื้อเก่าแก่งเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหยังแกร่งยังเก่าสวยๆเลยครับพี่ดูนะ นี่ครับสวยๆเก่าๆแบบนี้ครับอย่ารอช้าครับพี่ครับรีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับรีบทักไลน์รีบโทรเบอร์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้านะครับนี่นะครับ นี่ครับดูมวลสารนะครับนี่โอ้โหสวยๆเลยครับพี่ นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ อ่านี่ครับ นี่ครับโอ้โหเก่าๆเลยครับพี่ครับนี่ เบอร์ยี่สิบเก้านะครับต่อมาเบอร์สามสิบครับพี่เบอร์สามสิบครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ โอ้โหเกศทะลุซุ้มครับพี่ เนื้อเก่าแกร่งเลยครับนี่ขึ้นน้ำมันตังอิ้วเลยนะครับ มีคราบแป้งด้วยนะครับตรงนี้ครับสวยๆเลยครับพี่ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่นะนี่ นี่รอยหนอนด้นรอยปูไต่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์ที่สามสิบนะครับ ต่อมาเบอร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับพี่นะเบอร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับเบอร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับนี่เก่าๆเลยครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับโอ้โหเก่าสวยๆเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับดูมวลสารครับเต็มเลยพี่ นะครับเบอร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาเบอร์ที่สามสิบสองนะครับพี่องค์นี้นะครับ นี่สวยๆเก่าๆเลยครับนี่ นี่ครับแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับพี่นะองค์นี้ครับ นะสวยๆเลยครับพี่ดูนี่ดูนะครับ นี่นะครับดูครับเนี่ย นี่ครับ อ่านี่ครับ ต่อมาเบอร์สามสิบสามนะครับพี่ครับเบอร์สามสิบสามนะครับ นี่ครับเบอร์นี้ครับเบอร์ที่สามสิบสามนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหเก่าๆเลยครับพี่ครับ นี่พี่ดูครับในเบอร์ที่สามสิบสามนะครับเนี่ย นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ เก่ากึกเลยครับพี่ครับนี่เบอร์ที่สามสิบสามครับพี่ โอ้โหยังเก่าเลยพี่ดูนะเนี่ยมวลสารนะครับ นี่ดูครับเนี่ย สวยๆเลยครับเบอร์ที่สามสิบสามนะครับ ต่อมาเบอร์ที่สามสิบสี่นะครับ นี่ครับเบอร์ที่สามสิบสี่นะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ครับดูครับ นี่สวยๆเก่าๆมีคราบส้มๆขึ้นด้วยนะครับเนี่ย นี่มวลสารซุ้มกอนะครับเนี่ยโอ้โหดูครับ สวยมากครับองค์นี้ครับเบอร์ที่สามสิบสี่นะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับนี่เก่าๆเลยครับเนี่ย นี่เป็นรักน้ำเกี้ยงนะครับเนี่ย นี่ ต่อมาเบอร์สามสิบห้านะครับพี่ นี่เบอร์สามสิบห้านะครับ นี่เก่าเลยครับพี่ดูมวลสารนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับเบอร์สามสิบห้านะครับเนี่ย ด้านหลังเขียนว่าขัวโตสองห้าสองสี่ศูนย์หกนะครับเนี่ย สองพันสี่ร้อยหกนะครับพี่ นี่ครับเก่าๆเลยครับ ด้านบนนี้ทำคล้ายๆทรงเสมานะครับพี่นะทำคล้ายๆทรงเสมานะครับเนี่ย นะเสมาที่ก่อนอุปชาสมบทนะครับก็จะต้องมากราบเสมาก่อนเข้าโบสถ์นะครับเนี่ย เป็นทรงเสมาเลยนะครับ ต่อมาเบอร์สามหกนะครับนี่เบอร์สามหกนะครับองค์นี้ครับ เก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับเบอร์สามสิบหกนะครับ เก่าเลยครับพี่นะ นี่ครับใครสนใจรีบโทรได้เลยนะครับพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่นะเบอร์ที่สามสิบหกนะครับ ใครชอบองค์นี้นะครับโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับรีบโทรเลยนะครับ อ่านะครับรีบโทรเลยนะครับพี่นะโอกาสมีเพียงครั้งเดียวนะครับ ใช้คุ้มค่านะครับใช้คุ้มค่า นี่ครับเบอร์ที่สามหกครับต่อมาเบอร์ที่สามเจ็ดครับ นี่เบอร์ที่สามเจ็ดเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเกศบัวตูมนะครับสวยมากองค์นี้ครับ นี่ครับเกศบัวตูมองค์นี้สวยเลยครับพี่ นะสวยเลยนะครับพี่ นี่เขาอย่างเก่าอย่างสวยเลยครับ นี่ครับ อย่างเก่าอย่างสวยเลยครับพี่ดูครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับโอ้โหเบอร์สามเจ็ดนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาเบอร์สามแปดนะครับเบอร์สามแปดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โหดูครับพี่ครับนี่ สวยเก่ามากครับพี่ครับสมเด็จโตครับพี่ วัดระฆังครับพี่ครับดูครับโอ้โหอย่างเก่าเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับ นะครับห้าร้อยบาทครับเบอร์สามแปดต่อมาเบอร์สามเก้านะครับ เป็นพิมพ์ ฐานแซมนะครับเขาเรียกพิมพ์ ฐานคู่ฐานคู่หรือฐานแซมนะครับเนี่ยแบบนี้ครับ นี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับ ครับอย่ารอช้าครับพี่ครับโทรได้เลยครับรายการนี้นะครับ นะครับ อ่านี่ครับเบอร์สามเก้านะครับห้าร้อยบาทครับต่อมาเบอร์สี่สิบครับ นี่ครับเบอร์สี่สิบครับองค์นี้ครับเป็นเนื้อข้าวก้นบาทสมเด็จโตครับเรียกว่าพระสมเด็จที่เป็น หน่อเนื้อของพระสมเด็จโตนะครับสามารถนำรุ่นนี้องค์นี้นะครับ สามารถไปกดพิมพ์ตำเป็นมวลสารได้นะครับสามารถสร้างพระในรุ่นต่อไปได้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่เป็นหน่อเนื้อของพระสมเด็จเลยครับมีมวลสารครบถ้วนนะครับ มีเม็ดข้าวก้นบาทเนื้อข้าวก้นบาทครับผง ซุ้มกอนะครับผงกระแพงเพชรนะครับเม็ดดำเม็ดแดงนะมีเต็มเลยนะครับ นะนี่ครับเบอร์ที่สี่สิบครับพี่ครับสวยงามมากครับพี่พี่ครับ นี่ครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับสวัสดีครับ